เปิดแลนด์มาร์คมงคลแห่งใหม่บ้านโป่งราชบุรี ใครอยู่ละแวกนี้ตามมาค่ะ บ้านโป่งเนี่ยมีวิหารกวนอิมที่สวยงามมากๆนะคะ และก็ยังรวบรวมพระแม่กวนอิมไว้มากที่สุดในจังหวัดราชบุรีด้วย สายมูต้องมาที่นี่เลยค่ะ วิหารพุทธานุสรณ์อยู่ติดถนนใหญ่เลยวัดจันทารามมา 1 กิโลเมตร ด้านหน้ามีพระใหญ่องค์ปฐมเปิดโลก ด้านหลังเป็นวิหารพระแม่กวนอิม เปิดแลนด์มาร์คมงคลแห่งใหม่ จุดขอพรรับพลังสุริยันจันทรายืนจุดนี้ขอพรพระพุทธเจ้า พระแม่กวนอิมและฟ้าดินขอได้ทุกเรื่องโรคภัยธุรกิจความรัก วันที่กันไปมีพิธีบวงสรวงเปิดลานมงคล มีพระอาทิตย์ทรงกลดด้วยนะคะ ด้านในวิหารก็จะมีพระแม่กวนอิมพันเนตรพันกรจากจีน และพระแม่กวนอิมต่างๆ เทพเจ้าจีนสวยงามมากๆ มีให้ได้ชมอีกเยอะเลยค่ะที่นี่ เปิดให้สักการะวันเสาร์อาทิตย์ วันหยุดราชการอยู่ติดถนนใหญ่เลยวัดจันทารามมา 1 กิโลเมตร ก่อนถึงสามแยกกระจับทำบุญแล้วแต่ศรัทธาเลยค่ะ